ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเก้า เบื้องลึกพลังซันจิและการยอมตายเพื่อกัปตันต้องรอดชีวิตสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นมังงะตัวเต็มของวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเก้า ก็ภาพมาแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งข้อความก็มาหมดแล้วผมจะพยายามอธิบายนะครับให้ทุกคนนั้นเข้าใจแล้วก็สนุกที่สุดนะครับก็พยายามให้ทุกคนนั้นเห็นภาพไปด้วยนะครับว่าแต่ละตัวละครนั้นพูดอะไรและการกระทำของแต่ละตัวละครนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าอย่างนั้นก็ไปรับชมนะครับสำหรับตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเก้า กันเลยช่วงนี้อยู่บ้านไปไหนไม่ได้หลายคนคงเบื่อหรือเหงาแย่ทางงั้นมาหาเกมเล่นแก้เบื่อกันดีกว่าวันนี้เลยจะมาแนะนำเกม Dragon Raja SEA เพื่อนๆสามารถกดดาวน์โหลดเกมได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับซึ่งเกมตอนนี้มีการ collaboration พิเศษกับการ์ตูนชื่อดังอย่างอีวาเกเลียนและหนนี้เป็นครั้งที่สองแล้วด้วยซึ่งจุดเด่นเลยของเกมแนวนี้นะครับคือจะเป็นเกมแนว Open World กราฟิกสวยมากจะไปไล่ตบบอสหรือจะเดินเล่นเสพความงดงามของเกมยังได้เลยโดยเรื่องราวของเกม Dragon Raja SEA ในช่วง collab กับอีวาเกเลียนนั้นเริ่มที่จุดอวสานกำลังใกล้เข้ามาเลือดฟิวชั่นจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งเพื่อต่อต้านหายนะแล้วคุณจะเลือกฝั่งไหนกันล่ะพร้อมกับการปรากฏตัวกับอีวาศูนย์สองแกมมาพร้อมปฏิบัติภารกิจกอบกู้โลกสวม battle suit แบบเดียวกับอสุกะทำภารกิจลับกำจัด World Boss ด้วยกันกับอีวาศูนย์สองแกมมาแล้วรับของรางวัลสุด limited จากการ collab ครั้งนี้อีกทั้งยังมีอีเวนต์กำจัดเวลาต่างๆเช่นอีเวนต์ collaboration กับการดวลเกมตู้และอีเวนต์เทศกาลสวรรค์ของสวนสนุกก็จะเริ่มขึ้นเป็นลำดับและตอนนี้นะครับรีบเล่นกันเลยเพราะว่าการ collaboration ระหว่าง Dragon Raja SEA กับอีวาเกเลียนครั้งนี้จะมีเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนอกเหนือจากนี้ Dragon Raja SEA ยังเปิดคลาสใหม่ประดับดาวให้เราได้เล่นกันอีกด้วยเริ่มมนเสกรูหนอนกันขึ้นมากลางอากาศใช้เล่ห์เหลี่ยมกระจกเพื่อหลอกศัตรูสิ่งที่เห็นใช่สิ่งที่เป็นจริงหรือเปล่าหากใครอยากเล่นก็อย่าลืมไปโหลดแล้วมาเล่นด้วยกันนะโดยเหตุการณ์เริ่มต้นของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเก้า นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วเราจะเห็นว่านะครับเจ้าควีนเนี่ยถือดาบมาเริ่มเลยนะครับก็คือพยายามจะสับนะครับที่บริเวณหน้าหรือลำคอนะครับของซันจิแต่ปรากฏว่านะครับดาบนั้นได้หักลงไปนะครับด้วยพลังความสามารถที่ถูกปลุกขึ้นมาของซันจิผู้ลูกน้องของควีนนะครับที่อยู่บริเวณนั้นถึงกับตกใจเจ้าบ้านั่นมันทำแบบนั้นได้ยังไงกันมันทำให้ดาบของท่านควีนนั้นหักเลยนะและฉันเห็นด้วยสองตาของฉันจริงๆว่าใบดาบของท่านควีนนั้นสับที่ต้นคอของเจ้านั่นจริงๆนะหรือว่าไอ้เบื้อกนั้นเนี่ยใช้ฮาคิเกาะเลยป้องกันการโจมตีของท่านควีนได้แต่ควีนนะครับที่ได้ยินนะครับการสนทนาของลูกน้องนะครับที่แอบนินทาอยู่เนี่ยก็เลยพูดสวนกลับมาทันทีเจ้านั่นเนี่ยไม่ได้ใช้ฮาคิเกราะหรอกเท่าที่ฉันจำได้เนี่ยเจ้าจัดเนี่ยเคยบอกบางสิ่งบางอย่างกับฉันเมื่อสมัยก่อนเจ้าจัดเนี่ยเคยบอกกับฉันว่ามันเนี่ยต้องการให้มนุษย์นั้นมีความแข็งแกร่งมีความทนทานมากยิ่งขึ้นและสามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็วมีร่างกายที่โคตรจะแข็งแกร่งแต่แน่นอนหากทำแบบนั้นกับมนุษย์แล้วก็เจ้านั่นเนี่ยจะกลายเป็นคนที่เย็นชาไร้ซึ่งอารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์และในระหว่างนั้นเองนะครับซันจิเนี่ยที่หน้าของเขาก็คือยุบลงไปนะครับจากการที่ถูกควีนนั้นโจมตีนะครับเขาพยายามจะง้างปากของตัวเองออกมา เพื่อให้ใบหน้าของเขานั้นนะครับกลับมาเป็นดังเดิมชอปเปอร์ที่อยู่บริเวณนั้นนะครับถึงกับตาลุกวาวเลยนะครับแล้วก็ถามซันจิในทันทีนี่ซันจินายใช้คอของนายเนี่ยในการหักดาบนั้นใช่ไหมแต่ซันจิสีหน้าของเขาไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะครับเขารีบตอบปฏิเสธในทันทีไม่ฉันไม่อยากจะเหมือนไอ้เจ้าพวกนั้นไอ้เจ้าพวกพี่น้องของฉันที่มันเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับเจ้าควีนนั้นนะครับมันไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยมันยิงนะครับเลเซอร์ใส่ซันจิรัวๆซันจินั้นนะครับได้แต่วิ่งหนีนะครับและในระหว่างที่วิ่งเขานั้นรู้สึกสับสนตัวเองสุดๆเลยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่เนี่ยเจ้าควีนนะครับพยายามจะเรียกตัวซันจินะครับให้กลับมาแต่ซันจินั้นปฏิเสธนะครับเขานั้นนะครับขอวิ่งไปแล้วก็คิดไปด้วยเพราะเขานั้นนะครับไม่อยากจะเป็นนะครับคนที่เหนือมนุษย์แบบนี้โดยระหว่างวิ่งเขาก็บ่นไปแหละครับเพราะเขานั้นนะครับไม่อยากจะเหมือนพี่น้องของเขานะครับที่ไร้ซึ่งอารมณ์และก็ความรู้สึกโดยในระหว่างวิ่งนั่นเองนะครับลูกน้องไคโดเนี่ยก็คือเห็นซันจิกำลังวิ่งอยู่นะครับนั่นเจ้าขาดำนี่วาและพวกเขานั้นนะครับจึงยิงกระสุนนะครับเข้าใส่ในตัวของซันจิเพื่อหยุดยั้งซันจินะครับไม่ให้วิ่งหนีแต่ปรากฏว่ากระสุนที่ยิงใส่ซันจินั้นนะครับไม่สามารถปลิดชีวิตซันจิได้ซันจินะครับรีบหันตอบกลับมาทันทีไอ้บ้าเอ้ยฉันเจ็บนะเว้ยเล่นเอานะครับลูกน้องนะครับของเจ้าไคโดนั้นถึงกับตกใจเลยแหละครับเพราะพวกเขานั้นมั่นใจแน่นอนนะครับว่ายังไงก็ยิงโดนนะครับแต่ปรากฏว่านะครับทางด้านของซันจิไม่เป็นอะไรส่วนทางด้านของควีนนั้นนะครับพยายามเรียกตัวซันจิให้กลับมานี่แกช่วยโชว์เนี่ยไอชุดเรสุดบ้าๆของแกนั่นหน่อยสิฉันอยากจะเห็นวิทยาศาสตร์ของพวกเจอมาเนี่ยใจแทบจะขาดแล้วและหลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์ถูกตัดไปที่บริเวณชั้นสองนะครับของตัวปราสาทโอนิงะชิมะเป็นบิ๊กมัมในตอนนี้นะครับกำลังเนี่ยใช้ดาบของตนเองนะครับเพื่อจะปลิดชีวิตในตัวของกัปตันคิดนะครับกัปตันคิดในตอนนี้อยู่ดีๆนะครับก็ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับนอนคว่ำอยู่นะครับไม่สามารถตอบโต้ได้ลอเห็นแบบนั้นนะครับจึงพยายามช่วยเหลือนะครับเพราะว่าคิดในตอนนี้อยู่ดีๆก็ปวดหัวแบบสุดๆเลยลอพยายามถามอาการนะครับและเมื่อไม่ทันเวลาแบบนี้ลอนะครับจึงใช้ท่า Shambles ของตนเองนะครับเพื่อไปใกล้นะครับบริเวณหน้าของบิ๊กมัมและใช้ท่า Counter Shock นะครับโจมตีเข้าไปนะครับบริเวณโหนกแก้มของบิ๊กมัมอย่างเต็มแรงเล่นเอาไฟฟ้านะครับในท่า Counter Shock ของลอนั้นนะครับสามารถสกัดกั้นบิ๊กมัมได้แต่เจ้าโพเมทิอุสนะครับที่อยู่ใกล้ๆบิ๊กมัมนั้นนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นก็โกรธสุดๆเลยแกกล้าดียังไงมาทำร้ายมาม่าและโพเมทิอุสนั้นนะครับก็เลยใช้ไฟของตนเองโจมตีเข้าใส่ลอเล่นเอาลอในตอนนี้นะครับคือสภาพเนี่ยไม่ได้เลยนะครับด้วยความที่ว่านะครับถูกไฟนั้นเผาไหม้ตนเองบิ๊กมัมนะครับที่ดูเหมือนว่าตอนแรกจะช็อกใช่ไหมเจ๊แกนั้นสามารถนะครับตีลังกาขึ้นมานะครับและกำลังใช้ดาบนโปเลียนของตัวเองฟาดเข้าไปที่ตัวนะครับของคิดอย่างเต็มแรงเล่นเอานะครับควันเนี่ยขโมงใหญ่เลยนะครับด้วยการโจมตีที่สุดแสนจะรุนแรงของบิ๊กมัมที่โจมตีเข้าใส่คิดคิดในตอนนี้นะครับพยายามจะลุกขึ้นมาเขานั้นนะครับได้แต่รู้สึกสับสนนะครับเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมกันฉันถึงปวดหัวขนาดนี้และทำไมกันคนอย่างฉันเนี่ยอุตส่าห์มีโอกาสได้ปะทะกับคนระดับจักรพรรดิแล้วชีวิตการเป็นโจรสลัดของฉันนั้นมันคงจะกลายเป็นเรื่องตลกแน่นอนบิ๊กมัมเห็นแบบนั้นนะครับจึงพูดจาเยาะเย้ยในทันที มันน่าตลกดีนะเจ้าคิดดูเหมือนว่าชีวิตของแกนั้นมันจะจบลงโดยที่ฉันเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งนั้นและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่บริเวณชั้นสามนะครับของตัวปราสาทโอนิงะชิมะก็จะเป็นสถานที่นะครับที่คิลเลอร์กับฮอกกินอยู่โดยในตอนนี้นะครับเจ้าฮอกกินนั้นนะครับพยายามจะหัวของตัวเองนั้นโขกเสานะครับของตัวปราสาทโอนิงะชิมะแบบเต็มแรงนะครับเล่นเอาแบบว่าเสาล้าวเลยคิลเลอร์นะครับจึงพยายามห้ามหยุดนะและก็ระหว่างที่ห้ามนั้นนะครับเขาก็หัวเราะไปด้วยนะครับด้วยฤทธิ์ผลสมายที่เขากินก่อนหน้านี้โดยคิลเลอร์นั้นพยายามขอร้องอ้อนวอนนะครับให้ฮอกกินนั้นหยุดนะครับในการทำร้ายตัวเองซะนะครับเพราะว่าก็ไม่อยากนะครับให้กัปตันคิดนั้นจะต้องเจ็บปวดไปด้วยเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันแหละครับว่ามันเป็นผลเชื่อมโยงกันในระหว่างฮอกกินกับกัปตันคิดในตอนนี้ซึ่งฮอกกินนะครับที่เห็นว่าคิลเลอร์ในตอนนี้นะครับหัวเราะไปด้วยนะครับระหว่างคำพูดในการขอร้องเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าคิลเลอร์นั้นก็เป็นคนหนึ่งที่กินผลสมายที่ล้มเหลวไปเขานั้นนะครับจึงพูดจาเยาะเย้ยนะครับในตัวของคิลเลอร์นะครับโดยพูดประมาณว่าคิลเลอร์นั้นนะครับดูจะเป็นเด็กที่โชคร้ายเหลือเกินโดยในระหว่างนั้นเองนะครับลูกน้องของกัปตันคิดนั้นนะครับหรือว่าลูกเรือกัปตันคิดเนี่ยก็มาตรงนี้พอดีนะครับและพยายามบอกคิลเลอร์แหละครับว่าทำไมกันคิลเลอร์ไม่พวกเราเข้าไปช่วยล่ะให้พวกเรานั้นไปช่วยจัดการเจ้านั่นซะเจ้านั่นเนี่ยทำบ้าอะไรของมันไม่รู้เอาแต่เอาหัวของตัวเองนั้นเนี่ยโขกเสาอยู่ได้แต่คิลเลอร์นั้นนะครับปฏิเสธนะครับความช่วยเหลือและบอกให้ทุกคนนั้นเงียบซะนะครับและรอทำตามคำสั่งที่เขาขอก็พอแต่เหล่าบรรดาลูกเรือของคิดนั้นนะครับก็ตอบโต้กลับไปนายก็ไม่ได้สู้ไม่ใช่หรือไงและตอนนี้เนี่ยไฟเนี่ยกำลังลามมาที่นี่แล้วมันโคตรอันตรายสุดๆเราควรจะไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแต่ในตอนนี้นะครับคิลเลอร์ยืนขึ้นนะครับแล้วก็บอกแล้วกับฮอกกินแหละครับว่าในตอนนี้เนี่ยนายเนี่ยช่วยปล่อยคิดไปเถอะและเอาชีวิตของฉันไปแทนที่แต่ฮอกกินนั้นนะครับไม่ฟังคำขอร้องของคิลเลอร์นะครับเขาเตะไปใส่คิลเลอร์นะครับจนคิลเลอร์นั้นลงไปนอนกองกับพื้นและกระทืบซ้ำต่อและเขาก็บอกเลยแหละครับว่าไอ้เจ้าพวกโง่เอ้ยตอนนี้เนี่ยพวกมันเนี่ยกำลังต่อสู้ต่อหน้ากับบิ๊กมัมอยู่คนอย่างเจ้ากัปตันคิดเนี่ยมันคงคิดสินะว่านี่คือโอกาสที่มันนั้นจะมาแทนที่จักรพรรดิแต่ความฝันเนี่ยของเจ้ากัปตันคิดนั้นเนี่ยดูมันจะยิ่งใหญ่เกินไปนะซึ่งคิลเลอร์พยายามบอกให้ฮอกกินหยุดนะครับแต่ฮอกกินก็ไม่ฟังกระทืบต่อนะครับแล้วก็พูดต่อด้วยนี่เจ้าคิลเลอร์แกน่ะสามารถฟันฉันก็ได้นะถ้าแกต้องการถ้าหากว่าแกนั้นเนี่ยไม่สามารถจะทนเรื่องราวเหล่านี้ได้และฉันก็จะไม่ว่าอะไรแกหรอกหากแกนั้นจะเป็นคนที่ยอมแพ้แล้วเดี๋ยวฉันจะช่วยแกเองฉันจะบอกให้ไคโดนั้นยอมรับแกเข้าพวกอีกครั้งเพราะยังไงก็แล้วแต่พวกของแกเนี่ยคงไม่มีโอกาสที่สามารถชนะในสงครามครั้งนี้ได้พวกแกก็น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นความจริงและมันก็เป็นเหตุผลยังไงล่ะว่าทำไมการเจ้าพวกจักรพรรดิพวกนั้นสามารถครอบครองพื้นที่ทะเลแถบนี้ได้เป็นเวลาเวลานานเพราะคนปกติทั่วไปเนี่ยก็ดูรู้อยู่แล้วล่ะว่าไม่สามารถจัดการหรือต่อสู้กับเจ้าพวกจักรพรรดิพวกนั้นได้แต่คิลเลอร์นั้นนะครับกลับไม่ได้ขอร้องขอชีวิตนะครับเขากลับพูดสวนกลับไปแต่ทำไมกันนะฉันเนี่ยได้ยินเสียงของแกนั้นมันรู้สึกเสียใจอยู่กับเส้นทางที่แกนั้นได้เลือกในตอนนี้เพราะยังไงก็แล้วแต่พวกฉันนั้นยังสามารถยืนหยัดและต่อสู้บนเส้นทางที่แกบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้อยู่และแน่นอนในตอนนี้พวกเรานั้นยังคงอยู่ในเส้นทางของตนเองแกคงโกรธตัวเองสินะเจ้าฮอกกินที่แกนั้นเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมในการต่อสู้แบบนี้ซึ่งฮอกกินนั้นนะครับเขาก็เลยนึกถึงนะครับตอนที่ไคโดนั้นชวนเขานะครับเข้าสู่กลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโด และเขานั้นนะครับก็ได้ชักดาบของตัวเองออกมาและก็พูดแหละครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็มาตัดสินกันดีกว่าว่าการตัดสินใจของใครนั้นถูกต้องคิลเลอร์นะครับก็เลยพูดสวนกลับไปก็ได้เพราะฉันเนี่ยก็ไม่อยากจะเสียใจเหมือนกันฉันเนี่ยจะลองต่อสู้ใหม่อีกครั้งเพราะยังไงก็แล้วแต่ในตอนนี้เนี่ยฉันเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอถามแกสักสองข้อจะได้ไหมอย่างข้อแรกเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าความเสียหายที่ฉันจะโจมตีแกนั้นเนี่ยมันไม่มีที่ให้ไปมันจะเป็นยังไงล่ะฮอกกินนะครับได้แต่งงนะครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่าแกพูดถึงอะไรเหรอหรือว่าแกจะบอกว่าแกน่ะเข้าใจในพลังของฉันดีเพราะยังไงก็แล้วแต่หากคุณฟางยังอยู่ภายในตัวของฉันเจ้ากัปตันคิดนั้นก็ต้องรับความเจ็บปวดนั้นไปด้วยเช่นกันเมื่อฮอกกินนะครับอธิบายเสร็จนะครับคิลเลอร์จึงกระโดดเข้าไปแล้วก็ฟันแขนของฮอกกินนะครับจนขาดเล่นเอานะครับฮอกกินนั้นน่าเสียเลยที่แขนของตนเองนั้นขาดไปนะครับซึ่งภาพก็ตัดไปนะครับที่กัปตันคิดแขนเหล็กของเขานั้นนะครับหลุดลงไปนะครับก็คือข้างที่แขนขาดแล้วเหล็กเนี่ยใส่เข้าไปนะครับกลับกลายเป็นว่าแขนเหล็กของกัปตันคิดนั้นนะครับดันเป็นส่วนที่หลุดไปแทนซึ่งมันก็เป็นการเฉลยไปในตัวนะครับสรุปแล้วกัปตันคิดนั้นนะครับไม่เป็นอะไรเลยเนื่องจากว่าไม่มีแขนซ้ายอยู่แล้วคิลเลอร์นะครับจึงเริ่มคำถามที่สองต่อว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหุ่นฟางของแกเนี่ยยังเหลือพลังอีกกี่ชีวิตแล้วก็ฮอกกินก็เลยตอบกลับไปเลยแหละครับว่าฉันยินดีด้วยละกันตอนนี้เนี่ยมันหมดไปแล้วละแต่ฮอกกินนั้นนะครับมันก็ยังต่อสู้ต่อนะครับมันเรียกหุ่นฟางยักษ์ของมาเพื่อจะโจมตีใส่คิลเลอร์แต่คิลเลอร์ที่เร็วกว่านะครับและการโจมตีของเขานั้นนะครับสามารถตัดหัวนะครับของหุ่นฟางนั้นลงไปได้แต่ฮอกกินนั้นนะครับบอกแหละครับว่าไอหุ่นฟางนั้นน่ะยังไงเนี่ยก็ไม่ตายหรอกเพราะว่าโชคชะตานั้นมันเชื่อมโยงกับไพ่ใบนี้อยู่และฮอกกินนั้นนะครับก็เลยหยิบไพ่ออกมานะครับซึ่งจะเป็นไพ่รูปหอคอยเล่นเอาฮอกกินนั้นถึงกับตกใจนะครับเพราะว่าหอคอยนี้นะครับมันจะมีความหมายนะครับว่าสิ่งเก่าๆนั้นจะล่มสลายนะครับแล้วก็เส้นทางใหม่จะกำเนิดขึ้นและเมื่อเปิดไพ่ออกมานะครับคิลเลอร์ก็ไม่รอช้านะครับรีบเผด็จศึกในตัวของฮอกกินในทันทีตัดไปที่ทางด้านของคิดในตอนนี้นะครับเขาสามารถลุกขึ้นมาและจะต่อสู้นะครับกับทางด้านของบิ๊กมัมนะครับแบบเต็มรูปแบบได้แล้วและตัดไปที่คิลเลอร์นะครับที่สามารถจัดการฮอกกินได้นะครับเขาก็ได้แต่พูดแหละครับว่าเอาเลยคู่หูถึงเวลาของนายแล้วแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับตัวเต็มมังงะในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเก้าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเก้า นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่มันนะผมว่าคิลเลอร์เท่เลยนะครับเพราะได้อ่านตัวจริงแบบว่าอ่านเป็นมังงะแล้วนะครับเออมันเป็นการต่อสู้ที่สนุกที่มันนะครับลายเส้นอาจารย์โอดะทำได้ดีมากๆเลยและก็นะครับคำพูดแต่ละตัวละครนั้นผมว่ากินใจเลยนะอย่างคิลเลอร์นั้นก็เท่เหลือเกินหรือฮอกกินนั้นนะครับที่ยังอยู่นะครับในโชคชะตาของตัวเองนะครับคือ feel แบบเชื่อไพ่และในท้ายที่สุดก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้หากใครนะครับที่ชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กด subscribe ได้นะครับและหากใครอยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มานะครับแต่วันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ